ด้วยประสงค์พระมงกุฎเกล้า เจ้าแผ่นดิน พระผู้กำเนิดเกิดอมสินเรืองรุ่งมา เพื่อฝึกฝนทุกคนประหยัด ชาติวัฒนา ที่พึ่งพา ของไทยรู้ใช้รู้ออม
ภูมิใจมั่นสถาบันการเงินชาติประวัติศาสตร์จักรีวงศ์เสริมส่งเกื้อหนุน ปวงชาวไทยซาบซึ้งใจในร่มบุญด้วยเดชะทรงการุณร่วมกองทุนพิบูลเรื่อยมา ยืนงามเด่นเป็นขวัญใจไทยทุกภาคไม่ลำบากฝากออมสินสุดชีวา ความภูมิใจอยากยืนรับใช้ปวงประชา อยู่เคียงคู่ชาวพาราเพื่อชาติไทยก้าวไกลเทียมทัน ออมสินดีกว่าวันหน้าสบายคลายเศร้า จากวันเก่าจวบวันนี้ที่เปลี่ยนผัน คงความดีด้วยศักดิ์ศรีเราสู้ฝ่าฟันอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างมั่นคงซื่อตรงจริงใจ
ด้วยประสงค์พระมงกุฎเกล้า เจ้าแผ่นดิน พระผู้กำเนิดเกิดอมสินเคียงคู่ไทย ด้วยมุ่งหวังสังคมฟูเฟื่องรุ่งเรืองวิไล เพื่อรับใช้ทุกวัยนานวันสัมพันธ์มั่นคง ด้วยประสงค์พระมงกุฎเกล้า เจ้ แผ่นดิน พระผู้กำเนิดเกิดออมสินเรืองรุ่งมา เพื่อฝึกฝนทุกคนประหยัด ชาติวัฒนา ที่พึ่งพา ของไทยรู้ใช้รู้ออม
ภูมิใจมั่นสถาบันการเงินชาติ ประวัติศาสตร์จักรีวงศ์เสริมส่งเกื้อหนุน ปวงชาวไทยซาบซึ้งใจในร่มบุญ ด้วยเดชะทรงการุณร่วมกองทุนพิบูลเรื่อยมา ยืนงามเด่นเป็นขวัญใจไทยทุกภาคไม่ลำบากฝากออมสินสุข
ขอให้ผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้างธนาคารออมสินทุกท่าน กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสายใจไตรมงคลเจริญ ขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่กระทำการทุจริตหรือไม่กระทำการใดๆ อันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ไม่เรียกรับสินบนหรือทรัพย์สินอื่นใด จากการปฏิบัติหน้าที่
เพื่อรับใช้ทุกวัยนานวัน สำคัญมั่นคง